สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีตอนเช้าเด้อพี่น้อง มื้อนี้น้องคอนกับอีแม่สิไปตลาดพี่น้อง ไปซื้อเครื่องมาห่อข้าวเนาะแม่
ไปซื้อเครื่องมาห่อข้าวประดับดินพี่น้อง ห่อข้าวประดับดิน
แม่
ซื้อเครื่องห่อข้าวต้มขนมแน่แล้วก็ซื้อเครื่องห่อข้าวแน่พี่น้อง ตามประเพณีของคนลาวเฮาหั้นแหละ ไปสิพาพี่น้องไปตลาดนำกันเด้อมื้อนี้เด้อ หลายเนาะ
ไปแต่เด็กเลยพี่น้องมื้อนี้ เพราะว่ามื้อนี้คนสิไปหลายเนาะแม่เนาะ ไปตลาดเพราะว่ามื้อนี้ห่อข้าวเด้
แออัด ฝนก็สิตกครึ้มๆ อยู่เนาะ ยิบๆ อยู่แล้วนี่ฝนนี่ ยิบแล้ว
อันนี้ก็ประมาณ 5 โมงนี่แหละ
ก็มันลืมเงิน
4-5 โมงนี่แหละ
5,000 บ่ โอ้ย มื้อนาง 4-5,000
มาฮอดแล้วเด้อพี่น้อง ฮอดทางลงแล้ว ฝนก็ตก
ฝนตกแล้ว
มาแต่ตลาดเลยเด้อพี่น้อง ว่าสิถ่าย แต่ว่าฝนตกแฮงอยู่พุ้น
ฝนตกแฮงเปียกเป้เบิด ซื้อเครื่องห่อข้าวพี่น้อง ใส่แป้งได้หยังนี่แหละ เต็มแล้ว ก็ที่สั่งเป็นที่สั่ง
ถั่วดำเหรอ
ถั่วดำมาห่อข้าวต้มอะเนาะ ข้าวต้มผัด อันบ่แม่น ข้าวต้มตัดถั่วดำ
เออ เฮ็ดข้าวต้มตัด
เออ แล้วก็ซื้อกล้วย เฮ็ดขนมแหนบนำ อันนี้ถั่ว 10,000 ได้นี่
คู่หนึ่ง 10,000
อันหนึ่ง 5,000 สองอัน 10,000 แล้วก็มาแบ่งกันนี่แหละ มีบ่อกั้งมาเด้อ
ที่พอกัน
หลายอย่างแล้วพี่น้อง เต็มกระตา
ฮะ
สบายดีพี่น้อง
ซื้อซี้นนำโลนึง
ฝนตกแฮง
แล้วยังเป็นยัง
ฝนตกแฮงอยู่พุ้น
หลาย หมากไม้ฮัลโหล เพิ่งหมากไม้มาห่อเด้อ มาห่อเสร็จ เป็นอะไร สมผักสมมี อ้าว ซี้นแห้งเขาไปใส่ละละ
อยู่พอตาหลดเอามามาเลย ถ้าได้ไหม ซี้นแห้งนี่หรอ
ฮะ บ่ ซี้นแห้งค่อยหลายได้ อ้าว เหรอเขา
เด้
เออนี่เด้ อันนี้ก็สิ้นแห้งซื้อสิ้นแห้ง 3 มัด 5ซื้อแล้วว่าในยันบ่พอ นี่ไม่หยังเดี๋ยวใส่น้ำกันเลยซื้อแล้วนั่งขาวแล้วล่ะ เครื่องสิห่อข้าวใส่ผักเข่าแน่ห่อข้าวแน่พี่น้อง เป็นผักบัวผักหยังอะไรค่อยก็ออกไปนั่น เปียกแม่ไปฮอดผู้ฝนตกจนว่าย่างก็บ่อยากเป็น คนก็แออัดแหน่กันไปเปียกปั๊บพี่น้อง ฝนตกแห้งบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะไปตลาด เลาะตลาด
เด้ก็ได้หลายเติบ
น้องคอนก็เปียกมัดผมก็จน <laughs> มันหลายเติบแล้วมัน2-3 แสน
อันนี้อะไร เท่าไรแม่เอาใหม่นี่
ฮะ
เท่าไร
อันนี้ฮะ โลครึ่งโลหนึ่ง15,000ดีเพิ่น อะไรเพิ่นเอานำ25,000อันนี้ เราลดให้
มักกล้วย ซอกหวี5,000เนาะ
อันนี้วี5,000กล้วยมือนางนี่งาม กล้วยเฮาสุกบ่ทันซ้ำกล้วยนั่น
ได้ซื้อเอา
นี่กล้วยมือนางกล้วยปลาปอนบาทงาม ใส่หั่นพระนำ กล้วยนี่กล้วยสิห่อ มาเท่านี้แหละ หมดเงิน1,000 300,000ไป พอดี1,000เลย
ไปถามคนต้นเลย
เปียกหมดเลย
แม่นับเงิน
แยะหมดเลย
ถือไปเท่าใดก็แม่
ถือเงินไปว่าจะเปลี่ยนเงินใส่ต้นนำพอดี500,000
เหลือเท่าใดบัด
เหลือเงินแสนปลาย หมด300,000ปลาย มาเฮ็ดต้มยำให้ผู้ป้าตก
เงินเปียกเบิด
เปียกเป้หมดเลยพี่น้อง เปียกเป้เบิด ต้นก็ยังบ่ได้เอาซ้ำนี่นี่
ซื้อเอาบ่หรือว่าไปเอาอยู่บ้าน
ต้นก็ต้องซื้อเอาแล้วซื้อเอาเลยลูกซื้อเอาอันใหม่แล้ว ตากก่อนตากเอามานี่แหละเดี๋ยวดอกไม้ดอกตอกไปนี่แหละ เปียกเบิดพุ่น จนย่อหมดคนก็ยังว่าพอแห้งเลยเปียก แย่กันตำกันซื้อเปียกกะ
เฮามาแต่ตลาดแล้วก็ฝนเซา
มาตลาดฝนเช้าเลย อยู่ตลาดก็จนว่าไปก็บ่เป็น น้องคอนอยากถ่ายก็ถ่ายบ่ได้ฝนตกจ้าจ้า เงินก็จะมีแต่น้ำขี่รถมานำทางเลยกะ อัดผ้าปิดปากน้ำก็ไหลเข้าปาก
<laughs> พี่น้องกาคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องมีแต่ บ้านฮอข้าวต้มเนาะจังสิถ่ายให้เบิ่งใหม่
ขอลาไปก่อนพี่น้องเปียกหนาวหลาย
ขอลาไปก่อน ฝากช่องน้องคอนสวรรค์ K3 ในเด้อพี่น้อง
ฝากลูกสาวไว้เด้อพี่น้องเด้อ
ลาไปก่อนพี่น้องสบายดี บ๊ายบาย